คุณผู้ชมครับตามที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษพุทธศักราช 2563 พระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ทรงพระราชดำริเห็นว่าในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เพื่อเป็นการแสดงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมควรพระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์เพื่อให้โอกาสแก่บุคคลเหล่านั้นกลับประพฤติตนเป็นพลเมืองดีอันจะเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป รายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ 2563 จะมีผู้ต้องขังได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำจำนวนประมาณ 30,000 รายจากเรือนจำทั่วประเทศตามมาตรา 6 นอกจากนี้นะครับยังมีนักโทษเด็ดขาดที่ได้รับสิทธิ์เข้าหลักเกณฑ์ลดวันต้องโทษตามพระราชกฤษฎีกาฉบับดังกล่าวอีกกว่า 200,000 รายครับ ทางนี้กรมราชทัณฑ์มีผู้ต้องขังเด็ดขาดที่ควบคุมอยู่ประมาณ 247,557 รายจากผู้ต้องขังทั้งหมด 344,161 รายจากข้อมูลกรมราชทัณฑ์ณวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา สำหรับนายสรยุทธ สุทัศนจินดาอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับถูกศาลพิพากษาจำคุก 6 ปี 24 เดือนเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมานะครับจะได้รับการลดโทษตามสัดส่วนโดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสิงหาคมนะครับนายสรยุทธ สุทัศนจินดาได้รับการลดโทษมาแล้วคาดว่าเดือนมีนาคม 2564 จะครบกำหนดเวลาที่ถูกจำคุกและได้รับการปล่อยตัวครับ